ถ้าไดโนเสาร์มีขนฟูฟูแรปเตอร์อาจจะดูเหมือนไก่ที่โกรธจัดก็เป็นได้ คุณคงเคยเห็นแรปเตอร์ในภาพยนตร์ Jurassic Park หน้าตาของมันแลดูโหด ดุเปลือยผิวเป็นเกล็ดล้วน แต่คุณอาจจะช็อก เพราะวิทยาศาสตร์กำลังบอกเราว่ามันอาจจะมีขนฟูเหมือนไก่ ย้อนกลับไปในช่วงยุคครีเทเชียสตอนปลาย นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบฟอสซิลของไดโนเสาร์ขนาดเล็ก เช่นไมโครแรปเตอร์และเวโลซิแรปเตอร์ที่มีรอยขนติดอยู่กับกระดูกจริง ฟอสซิลในจีนแผ่นดินใหญ่โชว์ว่าพวกมันมีขนจริง ๆ และบางตัวมีปีกแบบนก แถมยังบินได้ระยะสั้นอีกด้วย นักบรรพชีวินวิทยาหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าไดโนเสาร์ที่เรารู้จักมีขนหรือไม่ แล้วทำไมในหนังถึงไม่มีขน เพราะในยุค เก้าสิบ เรายังไม่รู้เรื่องนี้ และหนังต้องการให้แรปเตอร์ดูโหดไม่ใช่เหมือนไก่หรือนกตัวใหญ่ แต่ตอนนี้หลักฐานเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบยีนบางตัวในไก่ที่คล้ายกับของไดโนเสาร์ นั่นแปลว่าไก่อาจจะเป็นวิวัฒนาการสายตรงจากไดโนเสาร์ขนฟูเหล่านี้ ลองนึกภาพตามดูครับ แทนที่ไดโนเสาร์จะดูเหมือนสัตว์โบราณผิวแห้ง พวกมันอาจจะมีขนปกคลุมวิ่งไวเหมือนนกกระจอกเทศ หรือแม้แต่ร้องปี๊บปี๊บตอนไล่ล่าเหยื่อ สุดท้าย บางทีไดโนเสาร์ที่แท้จริง อาจจะยังอยู่กับเราในจานข้าวทุกมื้อที่คุณกิน นั่นคือไก่ทอดนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาสารคดีแนวลึกแต่ไม่ลับ ฝากกดติดตามช่องเล่าเรื่องวาไรตี้ แล้วมาค้นความจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้ ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ